พี่เลิกคิดจากสมองพี่ไปเถอะวันเนี้ย <chuckles> อาวุธปืนเนี่ย มันไม่เอาหรอกครับ เหมือนพี่มีทองอยู่ก้อนนึงอะทองแท่งก้อนเล็ก5 บาทอะมูลค่าประมาณ200,000อะ ถามว่ามันยึดได้ไหม มันไม่มาเอาหรอกพี่มันจะมารู้ได้ไงพี่มีทองอะมันจะรู้ได้ไงมันไม่มาค้นบ้านพี่มันไม่ใช่โจรนะ <chuckles> มันมาค้นบ้านนี่คือมันโจรแล้วมันไม่ใช่กรมบังคับคดีแล้วไม่ต้องไปกังวลเลิกคิดไปเถอะครับอาวุธปืนเนี่ย มันไม่มาเอาหรอกเชื่อผมเถอะ นะ แต่ถามว่า อะไรที่มันเป็นมีการลงทะเบียนเนี่ยมันเอาได้แต่มันไม่เอาหรอก คุณติ๋มติ๋มหงิมหงิม มีหนี้บัตรกดเงินสดค่ะไม่ได้จ่ายเดือนนี้ค่ะบริษัทโทรตามตลอดต้องทำไงคะ ต้องทำยังไงแล้วก็จ่ายไหวไหมล่ะฮะ ไม่เอาง่ายๆคำถามคือเป็นหนี้เขาแต่จ่ายไม่ไหวต้องทำยังไง <chuckles> โอ้โหช่วยตอบเลย <chuckles> ผมเจอคำถามอย่างนี้ผมปวดหัว ก็เดี๋ยวน้องติ๋มติ๋มหงิมจะมาโกรธผม ก็ไม่ต้องจ่ายล่ะครับไม่มีจ่ายก็ไม่ต้องจ่ายหรอกครับเพราะว่า จะให้น้องติ๋มติ๋มหยิมหยิมไปยืมเงินคนอื่นมาจ่ายมันก็ไม่ดีนะไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขา นะไม่ต้องไปจ่ายก็ไม่ต้องจ่ายแหละครับก็อยู่เฉยๆอ่ะ อยู่เฉยๆไป คุณ I am Mary ชอบการพูดจาอ๋อครับผมยึดอาวุธปืนตอบไปแล้วนะครับ ยึดอาวุธปืนไม่ได้นะครับคือจริงๆอะมันได้แต่ว่าไม่เอาหรอกพี่ไม่ต้องกังวลพี่เลิกคิดจากสมองพี่ไปเถอะวันเนี้ย <chuckles> อาวุธปืนเนี่ย มันไม่เอาหรอกครับ เหมือนพี่มีทองอยู่ก้อนนึงอะทองแท่งก้อนเล็ก5 บาทอะมูลค่าประมาณ200,000อะ ถามว่ามันยึดได้ไหม มันไม่มาเอาหรอกพี่มันจะมารู้ได้ไงพี่มีทองอะมันจะรู้ได้ไงมันไม่มาค้นบ้านพี่มันไม่ใช่โจรนะ <chuckles> มันมาค้นบ้านนี่คือมันโจรแล้วมันไม่ใช่กรมบังคับคดีแล้วไม่ต้องไปกังวลเลิกคิดไปเถอะครับอาวุธปืนเนี่ย มันไม่มาเอาหรอกเชื่อผมเถอะ นะแต่ถามว่า อะไรที่มันเป็นมีการลงทะเบียนเนี่ยมันเอาได้แต่มันไม่เอาหรอก เพราะแกถามมาหลายรอบแต่ที่ผมก็ไม่น่าไปขึ้นเสียงแกเพราะแกมีอาวุธปืนนะ <chuckles> เดี๋ยวยิงผมร่วงเลยผมทำไงวะเนี่ย คุณวัชรพงศ์ว่าเป็นหนี้อ้อนมา3 ปีแล้วไม่ได้จ่าย อ๋อ เป็นหนี้อ้อนมา3 ปีไม่ได้จ่ายจะปิดหนี้หรือประนอมหนี้จะเจรจาแบบไหนดีกับเจ้าหนี้ ไม่เห็นเขาติดต่อมาเลยเขาจะฟ้องศาลไหมครับอ่ะ ผมตอบคำถามก่อนว่าเป็นหนี้อ้อนมา3 ปีแล้วไม่ได้จ่ายจะปิดหนี้หรือประนอมหนี้ดีคำถามคือถามตัวเองนะครับถามตัวเองนะครับถ้าปิดหนี้คุณพร้อมปิดหรือเปล่า ถ้าพร้อมปิด ก็ต่อรองเขาดูแต่ถ้าอยู่ดีๆโทรไป แล้วเขาไม่เคยทวงคุณเลยอ่ะหายไป3 ปีคุณโทรไปหาอีออนสำนักงานใหญ่สวัสดีผมเป็นหนี้คุณอยู่ผมอยากจะปิดหนี้คุณเอามาจ่ายลดได้ไหมมันจะลดให้คุณทำไมอ่ะ <chuckles> มันไม่ลดหรอก ไม่ต้องไปทำแบบนั้นอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ต้องไปจ่ายหนี้เดี๋ยวให้มันมาหาคุณเอง นะไม่ต้องไปจ่ายอยู่เฉยๆแล้วถามว่าจะประนอมหนี้หรือจะจ่ายแบบไหนดีมันขึ้นอยู่กับคุณขึ้นอยู่กับความพร้อมนะครับคำถามต่อมาคือเขาจะฟ้องศาลไหมเขาก็คงต้องฟ้องแต่ที่เขาไม่ฟ้องผมไม่รู้เพราะอะไร เพราะมันผมก็ไม่เข้าใจถ้ามันจะไม่ฟ้องมันไม่ฟ้องเพราะอะไร สวัสดีครับคุณเรนโบว์เดี๋ยวไปตามใน สีแดงครับคุณโนเนมสวัสดีค่ะติดตามตลอดค่ะมีกำลังใจค่ะครับ พี่ปุ๊บอกว่าสวัสดีครับผมเป็น FC ในยูพูดไม่ได้ผมเป็น FC ในสีแดงครับ เป็นช่องที่จริงใจมากๆข้อมูลเยี่ยมมากๆครับโอเคขอบคุณครับ กดแชร์ด้วยนะครับชมผมขนาดนี้ต้องกดแชร์ผมด้วยนะคุณติ๋มติ๋มยิมบอกว่าเราจ่ายขั้นต่ำมาตลอดหลายปีแต่เงินต้นไม่ลดเลยค่ะอยากปิดหนี้ก็คุณจ่ายแต่ดอกเบี้ยไงดอกเบี้ยมันแพงไงถ้าอยากจ่ายให้มันหมดคุณก็ต้องจ่ายมากกว่าที่คุณจ่ายอ่ะคุณติ๋มติ๋ม นะครับ คุณต้องจ่ายให้มากกว่าที่คุณจ่ายไม่งั้นมันจะไม่หมดหนี้หรอกนะครับคุณเอ๋บอกว่าเจอบังคับคดีแล้วแต่ผมไม่มีทรัพย์สินอะไรแล้วเขาจะยึดทรัพย์คู่สมรสเปล่ายึดได้ครับทรัพย์ของคู่สมรสที่เกิดจากหลังแต่งงานกันเนี่ยเขายึดได้เพราะถือว่ามีคุณมีส่วนร่วมครึ่งหนึ่งนะครับยึดได้นะครับคุณหนูว่าไม่ได้คืนรถมอไซค์ 11-12 ปีวันนี้เขาโทรมาให้จ่ายเราไม่มีจ่ายแจ้งขอคืนรถเขาไม่เอาคือ <laughs> บวกแจ้งยอกทรัพย์ ไม่ต้องไปนั่นหรอกครับไม่ต้องยักยอกทรงยักยอกทรัพย์ไปหรอก มันน่าจะหมดอายุความไปแล้วมั้ง 11-12 ปีอ่ะ อยู่เฉยๆขับไปเรื่อยๆรอดูมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา แต่ผมว่ามันทำอะไรคุณไม่ได้ก็เข้าใจว่าคุณก็ต้องเสียวๆหนาวๆร้อนๆมันจะเกิดอะไรขึ้นกับกูเปล่าวะแต่อยู่เฉยๆครับไม่ต้องทำอะไรคุณลลิพัฒน์บอกว่าคันหัว ตอนนี้เราเป็นหนี้นอกระบบจ่ายวันละ 1,500 เครียดมากค่ะโอเคผมแนะนำอย่างนี้นะครับใครที่เป็นหนี้นอกระบบผมบอกว่าให้หยุดจ่ายหยุดจ่ายเลยแล้วไปแจ้งความ ลงบันทึกประจำวันไปแจ้งความ ไป DSI ไปกองปราบนะแล้วเดี๋ยวเจ้าหนี้มันหยุดจ่ายคุณหยุดจ่ายเดี๋ยวมันจะมาหาคุณคุณมาหาคุณคุณก็แจ้งความไปหาตำรวจเอาเงินที่จะต้องไปให้หนี้นอกระบบ 1,500 วันละ 1,500 คุณเก็บสัก 3,000 แล้วคุณไปให้สารวัตร <laughs> สารวัตรคะค่าน้ำมันน้ำชาเนี่ยสารวัตรช่วยดูแลหนูหน่อยแล้วกัน ดีกว่าอีกเชื่อผมเถอะ ไม่ต้องไปจ่ายมันแล้วยิ่งคุณจ่ายเพราะพวกเนี้ยพอคุณไม่จ่ายมันอ่ะมันก็กลัวคุณแหละเชื่อผมดิมันก็ไม่เอาละแล้วมันก็ไปเก็บคนอื่นต่อบอกไม่แน่จริงมันก็แน่จริงก็ไปฟ้องเอาแล้วกัน <laughs> คิดว่าดอกเบี้ยที่มันคิดถูกกฎหมายอ่ะไม่กล้าหรอกคุณบูรินิวว่าสอบถามค่ะถ้าอายัดบัญชีแล้วมีเงินเข้ามาสามารถโอนออกไม่โอนไม่ได้แล้วครับถ้าอายัดแล้วครับโดนล็อกหมดนะครับคุณสราวุธบอกว่าธนาคารแนะนำให้ retention ก่อนค่อยเริ่มประนอมหนี้ก่อนเหรอ retention ก่อนดีกว่าแปลว่าคุณยังประวัติดีอยู่ก็ retention ก่อนแล้วค่อยไปประนอมหนี้สิครับคุณประนอมหนี้ก่อนคุณเป็น retention ไม่ได้แล้วนะครับประนอมหนี้ก่อนแล้วค่อย retention ครับคุณโนเนมพรุ่งนี้มีหมายศาลมาแต่ไม่มีเงินจ่ายคงไม่ต้องไปแล้วใช่ไหมคะพรุ่งนี้มีหมายศาลแล้วคุณรู้ได้ไงพรุ่งนี้จะมีหมายศาลนะครับแต่ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องไปหรอกครับปล่อยไปหมายศาลคือแค่เศษกระดาษ แค่ปึ้งกระดาษปึ้งหนึ่งนั่นแหละ คือคุณไม่มีเอาง่ายๆไม่มีความสามารถในการจ่ายอ่ะไม่ต้องกังวลครับปล่อยไป <laughs> ตามยถากรรมพูดตรงๆจริงๆมันต้องเตรียมตัวก่อนหน้านี้แล้วไงถ้าเกิดเราเป็นหนี้เขาแล้วเราไม่ไหวต้องเตรียมตัวแล้วว่าเราจะถอยยังไงผมใช้คำนี้แล้วกันจะถอยยังไงนะ การถอยมันต้องมีถอยแบบมีชั้นเชิงถอยแบบให้เจ็บตัวน้อยที่สุดมันต้องถอยแบบถอยให้เป็นน่ะไม่ใช่มาคิดถอยตอนที่สายเกินไปนะครับ แต่ผมว่าไม่แน่ใจว่าคุณ ของคุณมันถอยเป็นยังไงผมไม่แน่ใจนะคุณ NTS โดนขู่ไกล่เกลี่ยแล้วค่ะแต่ขู่ทุกทางอ๋อกรณีที่เราเป็นหนี้แล้วเราไม่ไปขึ้นศาลปล่อยให้มันเป็นไปตามระบบล้มกี่ปีเขาไม่ล้มหรอกโอ้โหใครล้มละลายคุณเป็นหนี้เท่าไหร่ <laughs> ล้มละลายมันต้องฟ้องล้มละลายครับมันไม่ใช่ฟ้องที่มันฟ้องนี่มันคือคดีแพ่งมันไม่ใช่คดีล้มละลาย มีคดีแพ่งคุณดูดี FC พี่ครับฟังแล้วได้ความรู้เยอะเลยครับผมขอบคุณครับคุณอัญชลีหมดอายุความหมายถึงว่าเราต้องโดนฟ้องก่อนใช่ไหมใช่ครับต้องโดนฟ้องก่อนครับ คุณอารีพันธ์บอกว่าโอนตอนไหนไม่โดนยึดครับโอนก่อนโดนโนติสครับโนติสคือจดหมายบอกเลิกสัญญาครับไม่ใช่จดหมายทวงหนี้นะครับคุณอ่านจดหมายที่เขาส่งมา คุณอ่านแล้วคุณเข้าใจว่าอ๋อนี่มันบอกเลิกสัญญากูนี่หว่า คุณอ่านแล้วคุณต้องเข้าใจว่านี่มันทวงหนี้หรือมันบอกเลิกสัญญาทวงหนี้ก็คือตอนนี้คุณค้าเรากี่งวดแล้วนะคุณต้องเอาเงินมาจ่ายเราเท่านี้เท่านี้แต่บอกเลิกสัญญาคือบัตรนี้ธนาคารไม่ประสงค์ให้คุณเป็นลูกค้าแล้วยกเลิกสัญญาคุณ คุณต้องเอาเงินมาจ่ายคืนเราภายใน15วัน30วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นแหละคือ notice คุณต้องโอนออกคุณต้องโอนก่อนที่โดน notice notice จะออกก็ต่อเมื่อคุณผิดสัญญาเขาเช่นเขาบอกว่าถ้าคุณค้างชำระเกิน90วันก็คือ3เดือนถือว่าผิดสัญญานั่นแหละ notice มันจะออกก็ต่อเมื่อคุณผิดสัญญาไม่ใช่ว่าถ้ายังไม่ผิดสัญญาแค่ค้างงวดเดียวเนี่ยออก notice ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างที่เริ่มเสียจนถึง3เดือน4เดือนเอาควรเอาออกบอกควรเอาออกขายฝากนายทุนเก็บดอกแพงเกินอัตราทำไงครับอันนี้ทำไม่ได้หรอกเพราะว่าขายฝากมันจะไปแฝงไว้ในตัวเลขตอนเขาเรียกว่า ตอนที่คุณต้องมาถ่ายอ่ะ ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ยังมีนายทุนนอกระบบแบบนี่อีกเหรอ ผมมาปล่อยเหมือนกันนะผมปล่อยถูกกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายดอกเบี้ยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างตอนนี้มันแข่งกันเยอะแยะขนาดนี้ทำไมคุณไปปล่อยคุณไปกู้ไอ้ที่มันเกินทำไมล่ะครับเดี๋ยวนี้เขาไม่เกินกันหมดแล้วนะครับ มาตรฐานเขาไม่เกินกันหมดแล้วตอนนี้คุณเก่งว่าถ้ามีบ้านสองหลังถ้าโดนยึดจะโดนหลังไหนก่อนครับ <laughs> ก็คือ ถ้าโดนยึดสองหลังมีสองหลังก็คงยึดหลังที่ดูว่าน่าจะยึดแล้วไปขายทอดตลาดมีคนซื้ออ่ะผมก็คงเขาก็คงดูจากทำเลอะครับ ตอบไม่ได้นะพี่แต่ว่าเขาคงจะดูยึดจากหลังที่มันดูดีที่สุดแหละครับ นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วพี่ไปปล่อยให้มันยึดทำไมเราพี่เป็นหนี้เขาแล้วพี่มีบ้านอยู่สองหลังไหมพี่ไม่เอาบ้านมาแปลงเป็นเงินหรือเอาออกไปก่อนล่ะครับมันปล่อยทิ้งไว้ให้มันมายึดทำไมล่ะครับคุณเอ999ขอบคุณมากเลยครับตอบไปแล้วนะครับคุณหงโยกเจ้าของกิจการล้มละลายมีระยะเวลากี่ปีคะแล้วออกนอกประเทศได้ไหมคะ ล้มละลายเนี่ยขึ้นอยู่กับศาลพิพากษานะครับ3ปี5ปี7ปีว่ากันไป นะครับออกนอกประเทศได้ครับ FC จากพัทยาครับชอบฟังได้ความรู้ดีมากครับพี่คะถ้าบริษัทหักเงินเดือนเกิน 30% ส่งกรมบังคับคดีต้องทำยังไงคะ เขาคืออย่างนี้ครับไอ้ 30% อะไรเงี้ยผมเข้าใจว่าอาจจะข้อมูลผิดพลาด การหักบัญชีเงินเดือนเนี่ยเขาจะหักคุณมีเงินเดือนเท่าไหร่ก็ตามที่เกิน 20,000 บาทเขาหักได้หมดนะครับเขาหักได้หมดครับไม่ใช่ 30% หรอกคุณมีเงินเดือน 50,000 เขาหักได้ 30,000 คุณเงินเดือน 40,000 เขาหักได้ 20,000 คุณเงินเดือน 25,000 เขาหักได้ 5,000 แต่เงินที่เขาหักไปแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะขอลดขอได้จะต้องไปขอที่กรมบังคับคดีเขาลดให้ได้ครึ่งนึง นะครับแต่คุณต้องมีเอกสารหลักฐาน ไปให้กรมบังคับคดีเขาว่าเหตุผลอะไรที่คุณจะขอลดเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูลูกเมียว่าไปนะครับแต่ว่าเขาหักส่วนที่เกิน 20,000 บาทนะครับ หมดเลย นะคุณขอส่วนลดได้ครึ่งหนึ่งนะครับเป็นอย่างนั้นพ่อค้ายุค 90 ผมติดตามตั้งแต่ช่องสีแดงจนเสียตังค์ให้คุณ 2,000 ปรึกษาแล้วคุ้มครับอ๋อครับผมคุ้มใช่ไหมฮะงั้นพี่กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย <laughs> คุณสิริ พรีเมียมตามมาจากช่องสีแดงมาเห็นตัวจริงในนี้หรอช่องสีแดงก็เห็นตัวจริงมาตั้งนานแล้วนะ ครับ คุณ JKTB ไปต่างประเทศ6 เดือนแล้วค่อยกลับมาเช็คหมายศาลดีไหมคะก็ลองดูสิครับ ก็ถ้าเรามีความจำเป็นต้องไปก็ไม่เป็นไรหรอกครับก็ไปคุณสุทธิชัยบอกว่าไม่จ่ายหนี้มาประมาณ 7-8 ปีแล้วตอนนี้เริ่มมีเงินแล้วควรกลับไปจ่ายเงินเขาดีไหม แล้วแต่พี่อ่ะ <laughs> อันนี้ผมตอบไม่ได้แล้วแต่พี่ครับถ้าพี่เป็นคนดีก็ไปจ่ายแต่ผม ไม่เป็นคนดีผมเป็นหนี้เขาจนผมไม่จ่ายจนหมดอายุความอ่ะจนผมก็กลับมา มีตังค์มันไม่ได้รวยอ่ะมีพอสมควรอ่ะที่จะจ่ายหนี้แต่ผมก็ไม่จ่ายเพราะว่า มันหมดอายุความไปแล้ว หมดอายุความไปแล้วไม่ออกสกอริ่ง500ปลายธนาคารเขียวไม่ปล่อยสินเชื่อประวัติแต่ติดเช็คประวัติเยอะไปแก้ยังไง แก้ไม่ได้หรอกก็คุณเช็คประวัติเยอะคุณ ก็อย่าไปเช็คสิ ไม่ใช่ยิ่งยื่นยิ่งดียิ่งยื่นเยอะยิ่งไม่ได้นะครับอยู่เฉยๆไปเลย6 เดือนแล้วค่อยมาว่ากันนะครับอยู่เฉยๆนิ่งๆไป6 เดือน แล้วมีหนี้อะไรอยู่ก็ผ่อนให้มันตรง นะมีหนี้อะไรอยู่ก็ผ่อนให้ตรงแล้วไม่ต้องไปกู้เพิ่มไม่ต้องเช็คบูโรเพิ่มไม่ต้องไปยื่นกู้ที่ไหนอยู่เฉยๆไป6 เดือน นะครับทำตัวนิ่งๆแล้วอีก6 เดือนนะมาว่ากันใหม่แต่ระหว่าง6 เดือนที่คุณก็ต้องกลับมาจ่ายหนี้ของคุณอยู่ให้ตรง แต่ก็จะมีคำถามว่าก็กูจ่ายไม่ไหวกูถึงจะไปกู้เงินมาจ่ายเพราะนั้นแปลว่าคุณกำลังแก้หนี้ด้วยวิธีผิดนะครับไม่ไหวต้องหยุดจ่าย ไม่ใช่กู้เพิ่ม นะครับแต่ถ้าอยากกู้ถ้าจ่ายไหวรักษาเครดิตแล้วไม่ต้องกู้อะไรอีก6 เดือนค่อยไปยื่นกู้ใหม่นะครับ ถ้าเราไม่ได้เก็บเอกสารเกี่ยวกับที่โดนฟ้องและสถาบันขายหนี้ไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าหมดอายุความได้จากไหน การโอนย้ายเจ้าหนี้ใหม่ไปเจ้าหนี้อีกเจ้าหนี้หนึ่งไม่ได้ทำให้อายุความมันนับใหม่นะครับอายุความนับตั้งแต่เจ้าหนี้แรกที่คุณไม่จ่ายหนี้เขาอะนับตั้งแต่เจ้าหนี้แรกที่คุณไม่จ่ายหนี้เขาอะลองไปเช็คเครดิตบูโรดูครับว่าประวัติยังมีอยู่หรือเปล่าเจ้าหนี้แรกเขาจะเขียนว่าคุณจ่ายหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ในเครดิตบูโรเขาจะขึ้นอยู่นะครับคุณจ่ายหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่มันจะขึ้นนะตั้งแต่เจ้าหนี้แรกนะ เจ้าหนี้แรกกสิกรขายหนี้ไปอันนี้ไม่ใช่อายุความมานับตรงนี้ไม่ใช่นับตั้งแต่ตอนที่คุณอยู่กสิกรแล้วคุณจ่ายไม่ตรงอะถ้าปัจจุบันเงินเดือนมากกว่า 20,000 แต่ทุกเดือนจะถูกหักสินเชื่อของบริษัทอยู่แล้วถ้าหลังหักเหลือ 20,000 พอดีจะโดนหักตามคำสั่งอายัดอีกอยู่ไหมโดนฮะเขาดูที่เงินเดือนฮะเขาไม่ดูที่คุณโดนหักมันถึงเจ็บปวดมากครับมันเจ็บปวดมากครับโดนฮะโดนนะครับก็เป็นกำลังใจให้จริงๆคือเขาไม่สนใจหรอกว่าคุณเงินเดือนเท่าไหร่คุณเหลือเท่าไหร่เขาดูที่เงินเดือนคุณเขาหัก คนหักก็คือ ฝ่ายบุคคลคุณเองนั่นแหละ เขาก็กลัว เพราะหมายบังคับคดีมาเนี่ยมันน่ากลัวบอกว่าถ้าคุณไม่รู้ให้ความร่วมมือเนี่ยคุณจะโดนไปด้วยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กลัวนะครับผมก็ไปแล้วเหมือนกันนะโอเคฝันดีนะฮะทุกท่านสวัสดีครับ